Not this.
เคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับผมก็คำนี้ อยู่ผมนี้ อีกคุงเกมจีนะครับผมคำนี้ผมก็จะโหวต channel คารา ออฟนะครับคาราออฟทีวีนะผมก็เป็น channel สปอนเซอร์ด้าน skin CD ผมเองนะครับก็ นะเขาก็ได้ที่จะจัดกิจกรรมนะครับ700 subscribe นะครับผมก็เขาจะ ทำไอ้นี่ครับ เขาจะ อะไรวะ จะทำ skin CD ให้อ่ะเยอะมากนะ5ตัวกันเลยทีเดียวนะมี3รางวัลนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมเขานะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ channel เขาไว้นะครับผมก็ กดติดตามให้เขาด้วยกันนะครับก่อนที่จะมาร่วมกิจกรรมเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันเลย ถ้ามาอ่านในนี้ก่อน เอา ไปกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านดูกับผมคาราออฟทีวีช่องนี้เกี่ยวกับ PVP รีวิวต่างๆนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ ก็เป็นสมาชิก YouTube เมื่อ1 มกราเลยเหรอ ได้เก็บเสียกินเลย ยอดวิวรวมอยู่ที่ 20,000 ครับ 5,661 ซีดีวัดเด็ก 2,566 1 66 1นั่นแหละนะ ผู้ติดตามอยู่ที่700คนครับก็เขาได้จัดกิจกรรมนะก็นี่ครับนี่เลยกิจกรรมเนี่ยแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่เขาไว้นะครับ ก็นี่ครับ นี่ก็เป็นในนี่ของผมเองนะครับ skin CD นะเขาได้ส่งมา ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมเขาผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็ แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เย้ เย่ ลืมแบบลูกกระดิ่งด้วย